ในแดนสยามมีคุณยายใจดีคนหนึ่งครับ หัวใจของคุณยายสงบสุข ท่านชอบความเรียบง่าย การเย็บผ้าคือสิ่งที่คุณยายรัก ท่านชอบสร้างสรรค์สิ่งสวยงาม คุณยายเย็บเสื้อผ้าและของขวัญให้ครอบครัว ทุกฝีเข็มเต็มไปด้วยความรัก การเย็บผ้าทำให้คุณยายสบายใจครับ บ้านของคุณยายเป็นบ้านไม้ อบอุ่นและสว่างไสว คุณยายมีมุมเย็บผ้าสุดโปรด จักรเย็บผ้าตั้งอยู่บนโต๊ะ มีไหมพรมหลากสีวางอยู่รอบข้าง คุณยายลูบผ้าเนื้อนุ่มด้วยความรัก นี่คือที่ที่คุณยายมีความสุขที่สุดครับ คุณยายมีเพื่อนซี้ด้วยนะครับ แมวเหมียวตัวอ้วน มันชอบมานอนขดอยู่บนตักคุณยาย ส่งเสียงครางเบาๆ เวลาคุณยายเย็บผ้า คุณยายกับน้องแมวผูกพันกันมาก น้องแมวทำให้คุณยายยิ้มได้ พวกเขามีความสุขในโลกสงบใบนี้ครับ การเย็บผ้านั้นสำคัญกับคนไทยเรามาก ผู้หญิงไทยเย็บผ้ากันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว สร้างสรรค์ผ้าไหมสวยส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่น คุณยายภูมิใจในประเพณีนี้ ท่านมีความสุขกับงานฝีมือโบราณ การเย็บผ้าเชื่อมโยงคุณยายกับบรรพบุรุษ มันคือมรดกตกทอดครับ